ผมให้ดูเครื่องนิดนึงแล้วกันนะครับ เนี่ยคันนี้ซ่อมง่ายครับ เปิด นี่เปิดกระโปรงแบบนี้เลยนะครับ เปิดฝาเครื่องแบบนี้นะครับนี่เครื่องแห้งๆสวยๆเลยนะครับ เครื่องคูโบต้าสามสูบสวยนี่ปั๊ม สวยมากนะครับ ปั๊มรุ่นใหม่แล้วเนี่ยนี่เป็นปั๊มนิ้วแล้วนะนะครับเป็นปั๊มนิ้วแล้วโอ้โหแบตสวยนะครับหม้อน้ำก็ดี คันนี้นะครับคูโบต้า U สิบ แท็กเหล็กนะครับ แท็กเหล็ก ช่วงล่างสีเดิมสวยดีนะครับ ลองขับให้ดูนะ มีลาย piping นะคันนี้นะครับ มีอุปกรณ์ลาย piping มานะครับ สตาร์ทติดง่ายๆ เครื่องเดินนิ่งๆเลยนะครับ สวัสดีครับ ร้านราชาแมคโครครับ วันนี้ผมพามาดูรถขุดนะครับ จิ๋วๆก็มีนะครับสามตันมียันม่านะครับ ตูดกลมนะครับ สวิงบูมมีนะครับ หัวเก๋งนี่มีหลายคันเลยที่อู่นะครับ นี่สามตันก็มีนะครับสามตัน คูโบต้านะครับนี่ปั๊มนิ้วตูดท่านท้ายกลมนะครับคูโบต้าตระกูล เค เอช นี่มีเยอะนะครับที่ร้านนะครับ สภาพเดิมเก็บสีแล้วก็มีนะครับ เอส เค ศูนย์ สอง สี่ มีนะครับ เดี๋ยวนี้ผมมารีวิวคันนี้แล้วกัน นะครับ เป็นคูโบต้านะครับคูโบต้า U สิบ นะครับ U สิบ นะครับ มีลาย piping นะแต่ผมติดลาย piping ให้คันนี้ คันนี้ยืดหดแท็กได้นะครับ สีเฟรมช่วงล่างสวยเดิมนะครับ นี่สีเดิม boom arm นะครับ สวยเดิมนะครับ บุ้งกีสวยเดิม นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูเครื่องนิดนึงแล้วกันนะครับ เนี่ยคันนี้ซ่อมง่ายครับ เปิด นี่เปิดกระโปรงแบบนี้เลยนะครับ เปิดฝาเครื่องแบบนี้นะครับ นี่เครื่องแห้งๆสวยๆเลยนะครับ เครื่องคูโบต้าสามสูบสวยนี่ปั๊ม สวยมากนะครับ ปั๊มรุ่นใหม่แล้วเนี่ยนี่เป็นปั๊มนิ้วแล้วนะนะครับเป็นปั๊มนิ้วแล้วโอ้โหแบตสวยนะครับหม้อน้ำก็ดี คันนี้นะครับคูโบต้า U สิบ แท็กเหล็กนะครับ แท็กเหล็ก ช่วงล่างสีเดิมสวยดีนะครับ ลองขับให้ดูนะ มีลาย piping นะคันนี้นะครับ มีอุปกรณ์ลาย piping มานะครับ สตาร์ทติดง่ายๆ เครื่องเดินนิ่งๆเลยนะครับ มี safety นะ ไม่ขยับด้วย ใครอยากได้รถเล็กๆนะ เอาไปใช้ได้เลยนะครับ ครับ มีลาย piping ให้สวิงคอได้ อันนี้ อันนี้ลาย piping นะครับ สวิงคอซ้ายขวาได้นะครับ โอเค นะครับใบมีดนะครับ อ่า นะครับ เดี๋ยวสลักผมเก็บให้อีกนะครับ อันนี้สลักสภาพเดิมๆนะ มาจากญี่ปุ่นนะครับ ตัวเดินเดินนิ่งดีนะครับ ใบมีดสามารถขยายได้ด้วยนะครับทำให้ใหญ่ขึ้นได้นะ ใบมีดยกตัวแรงดีนะครับ รถกำลังดีครับนะครับเนี่ย นี่ ขนาดประมาณ ตันครึ่งครับคันนี้ประมาณตันครึ่งนะครับ boom arm ก็ยกได้สูงพอสมควรครับ ประมาณสองเมตรเจ็ดสิบนะครับสองเมตรเจ็ดสิบนะครับ ขุดก็ได้ไกลพอสมควรนะครับ หมอเอาไปใช้ นะครับ ในสวนนะครับ หรือใช้กระบะย้ายได้นะครับ ไปขุดร่องประปา นะครับ ไปรับงานรับจ้างได้เลยนะครับ เพราะตัวนี้ นะครับ ทรงก็เป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับ เป็นตระกูล U แล้วนะครับ ปั๊มก็เป็นปั๊มนิ้วแล้วนะครับ มีความไวนะครับ control ก็ขับง่ายครับ นุ่มนะครับเนี่ย เดี๋ยวสลักเก็บให้อีกก็คือกิฟเลย นะ นะ สวยเดิมดีครับ นะครับ สวยเดิม นี่นะครับ รถขับง่ายครับเป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับขับง่ายแล้ว นี่ครับ แท็กเหล็กนะครับ นะครับมีเดินไว นะครับ อันนี้เดินไวนะครับ เดี๋ยวลองยกตัวให้ดูหน่อยดีกว่า นะครับบิดตัวแรงดีครับ นี่ เนี่ยไปตามมือเลยนะครับ ตัวเดินเดินดีครับ ไม่มีเสียงเลย นะครับกระต่ายเดินไว กระต่ายเดินไว กระต่ายเดินไวนะครับนี่เดินนิ่ง นะครับที่สำคัญคือเขาจะขยายแท็กได้นะครับ ถ้าเอาขึ้นกระบะนี่เราก็หุบนะครับสองฝั่งเลยแต่ถ้าเราอยากให้รถมันนิ่งขึ้นนะครับฐานกว้างขึ้นนะครับเราก็ขยาย นี่นะครับเห็นไหม ฟังก์ชันเยอะครับฟังก์ชันเยอะ นะครับ นี่ถ้าอยากให้ อยากขยายให้แท็กกว้างให้รถมันนิ่งขึ้นนะครับก็ใช้แบบนี้ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็สลับกลับไปเป็นเหมือนเดิม นี่นะครับตอนนี้ก็คือเป็นโหมด แท็กกว้างแล้วนะครับแท็กก็จะกว้างขึ้นครับ เก็บสลักบุ้งกี่หน่อยแจ่มเลยนะครับสวิงแน่นดีนะครับ สวิงแน่นเลย นะครับเขาจะเป็นทรงตูดกลมเนี่ยสวิงไม่พ้นแท็กนะครับเราไปเข้าที่แคบก็เหมาะครับรุ่นใหม่แล้วนะครับ คันนี้นะเดี๋ยวผมเก็บงานเก็บสีเก็บสลักนะครับ ช่วงล่างสวยอยู่แล้วเดี๋ยวพ่นโจตันไปให้ด้วยนะครับ ให้ดูเครื่องหน่อยดีกว่า นะ เครื่องเดินนิ่งๆเลยนะครับ เครื่องเดินนิ่งๆเลยแน่นๆเลยนะครับ นะครับ โอเคคันนี้นะครับ เดี๋ยวเก็บงานเรียบร้อยนะผมขายอยู่ที่สองแสนหกหมื่นเก้าพันบาทนะครับหรือใครอยากได้ตามสภาพเดี๋ยวลดราคาให้นะครับนี่ ช่วงล่างสวยสีเดิมเดี๋ยวเก็บบูชสลักให้ขอบคุณครับ